สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้เราอยู่ที่น้ำตกกะอางนะคะทุกคน ซึ่งน้ำตกกะอางนะคะ เป็นศูนย์รวมของหุบเขาตีนไก่ค่ะ วันนี้เราจะขึ้นไปที่น้ำตกสลัดไดนะคะ หนทางของการขึ้นน้ำตกสลัดไดนั้นจะเป็นยังไง จะยากเย็นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ฉันอยากเล่าหนีเที่ยว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสลัดไดนะคะ เออเขาบอกว่าห่างจากตีนเขาประมาณสามกิโลเนาะ ก็ตอนนี้ขึ้นมาแค่สองร้อยเมตรก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เราจะขึ้นไปถึงไหม น้ำตกจะสวยแค่ไหน ตามไปดูกันเลยจ้า ต้นของทางขึ้นจะเป็นซีเมนต์ลาดเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นง่ายหน่อยนะ
ระหว่างทางนะทุกคน ต้นกล้วยเยอะมาก น่าจะแบบว่า เอาใบตองไปทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าเมื่อกี้เห็น มีคนเก็บใบตอง ด้วย แล้วก็ทาง ทาง ก็จะเริ่มแบบ เละเทะบ้าง อันนี้คือผ่านมาจากปูนแล้วนะ ผ่านมาจากที่เขาเทปูนนะคะ ก็จะเป็นทางเละๆละ เหนื่อย เหนื่อยจริง เพราะทางมันเป็นทางชัน อันนี้โค้งสุดท้ายจริงทุกคน โค้งสุดท้าย
กว่าจะถึงโค้งสุดท้าย ทั้งมือสั่นขาสั่นไปหมดแล้วทุกคน <laughs> กล้องสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โค้งสุดท้ายจริงๆ ก็จะมีซีเมนต์มีกันลื่นให้ด้วย เพราะว่าอันนี้เป็นขาลงแล้วทุกคน ทุกคน หลุดโค้งจากซีเมนต์น้อยๆมา มาเจอทางแบบนี้อีกแล้ว โอ้ ไหวไหมเนี่ย สุดทางแล้วทุกคน ได้ยินเสียงน้ำไหม อากาศเย็น เสียงน้ำไหลแล้ว โค้งสุดท้ายก่อนถึงน้ำ ทาง โอ้ ใช้ได้ โอ้ย เรามาถึงลำธารนะ แล้วเราก็ต้อง เดินข้ามลำธารไปนะทุกคน ก่อนที่จะไปถึง น้ำตก ชุบ คุยแม่ นี่ โทษค่ะ เราจะไปทางไหนที่เราจะไม่เปียกอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม นี่คือน้ำตกเห็นแบบไกลๆ คือสวยจัง คือเมื่อกี้เราผ่านลำธารมาแล้วใช่ป่ะ ก็ จะมาเธอเจอทางวิบากแบบนี้อีกนิดหน่อย ทางที่มันแบบลื่นเลยนะทุกคน เดินระวังให้ดี เสร็จเราก็จะมาเจอ ลำธาร เอ้ยไม่ใช่ลำธาร น้ำตก ทุกคนและนี่ และนี่คือน้ำตกที่เราตามหา โหตามหามานาน เดินมาสามกิโล เพื่อมาเจอน้ำตก นี้ สวยมากทุกคน แล้วคนก็ มาเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักวิ่งเทรลที่เขามาวิ่งอ่ะ จะเยอะมาก น้ำตกสวยจริง นี่ทุกคนเป็นไงสวยไหมอะ สวยมาก สวยจริง โอ้ คุ้มค่าที่มาจัง โอ้ยสวย ไอเย็นขึ้นเลยทุกคน เดี๋ยวขอดื่มด่ำกับ ความสวยงามของน้ำตกก่อนนะ
ช่วงนี้น้ำก็จะเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนด้วย อ่า น้ำตกก็จะแรง แล้วก็น้ำก็จะเยอะ แล้วก็ทางที่ขึ้นมาก็จะเปียกแฉะนิดหน่อย เพราะว่าเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยฝนตก ได้เจอกับคุณป้าที่อยู่ที่นี่นะคะ คุณป้าบอกว่าเมื่อคืนน่ะฝนตก ทั้งๆที่ไม่ตกมาสามวันแล้วเพิ่งจะมาตกเมื่อคืน แล้วเราก็แจ็คพอตมาตอนฝนตกพอดีเลย ทางมันก็เลยดูลื่นไปหน่อย
โอเคทุกคนสุดท้ายเราก็มาถึงสักทีนะ แบบ เมื่อกี้ดื่มด่ำกับ กับน้ำตก หลายหลายคนที่มาบอกว่าวันนี้น้ำตกสวยมากแล้วจริงๆคือสวยมากคุ้มค่ากับที่เดินขึ้นมาสามกิโลนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไป เสร็จทีเนี้ย ทางขึ้น ก็อย่างที่เห็น ทางลงก็จะประมาณอย่างที่เห็น ก็ยังไง เอาใจช่วยเราด้วยนะว่าเราจะลงไปถึงไหมหรือจะกลิ้งลงไป ก็ยังไง เดี๋ยวไปตามกันดูจ้ะ ลงมาถึงสักทีทุกคน ก็ลงมาถึงแล้ว เดี๋ยว กลับบ้านเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เหนื่อยมาก เอ่อ รวมระยะทางจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ย สามโล สามโลหก รวมระยะทางขาสองขาลงเนี่ย ก็คือประมาณเจ็ดโลสอง แล้วก็ รองเท้า พื้นไปแล้วอีกหนึ่งคู่ เออ ถือว่า นะ ได้ออกกำลังกายดี สนุกสนานไปอีกหนึ่งทริปนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วย แล้วทริปหน้าเราจะพาไปไหนกัน อย่าลืมติดตาม ติดตามเรานะ ไปแล้ว บาย สวัสดีค่ะ